สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอบ้านสวนแต่อยู่ในเมืองนะคะ แปลงนี้ค่ะตอบโจทย์ทุกความต้องการเลยนะคะ ราคาแบบสุดคุ้มด้วยค่ะทุกท่าน บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ สองร้อยเจ็ด ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ใต้ถุนมีปล่อยโล่งด้วยนะคะ และมีกั้นห้องปูนไว้นะคะสำหรับทำประโยชน์ใช้สอยค่ะ ส่วนชั้นบนมีระเบียงสำหรับนั่งเล่นด้วยนะคะและยังมีบ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลังค่ะทุกท่าน อยู่บนที่ดินขนาด สองร้อยเจ็ด ตารางวา อยู่ฝั่งทะเล ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ พื้นที่เยอะค่ะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ บนพื้นที่รอบๆ ได้ปลูกต้นไม้ไว้ค่ะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ เย็นสบาย รู้สึกเป็นธรรมชาติและเงียบสงบด้วยนะคะ แปลงนี้ราคา สามล้านหกแสนบาทค่ะ อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้ทะเลนะคะ เดินทางสะดวกสบาย เหมาะแก่การพักผ่อน สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ